ขาดเข้ากับพออยู่ลมท้องกับพออยู่ลมมันนะ
ย่านหมาย่านหมาคาบพุ่นน่ะมันหวนๆอยู่มาก็ได้
อืม
เอาตำหมกโม่ว่าไป
ครับ
เอาคือไว้คุยได้ล่ะเนี่ยเอาไปเลย
มันเลยเอาไปเลยเจอไป
คุยคุย
อืม โอ้ยนอนคุณ
กินข้าวไหม้ก่อน
เออสองสองไอ้น้องสองนามสกุล
เราก็ พูดก่อนนะ
ต้องเอาพระคุณแพ้แล้วฮะนะ
เออหอมอยู่แต่ละละ
คนนามสกุลเขาหัน
อืม
อ่า
ผู้นึงไป
นาง
ใจเย็นดีเว้ย
นางจันนางอุดมเขาไม่ได้ว่าซั่นโอ้
อืมดูอ่ะเจ๊
มัน
มันเป็นเพื่อเขาไม่ไหวเหรอฮะ
คิว คิวสิไปไสนั่น เอารถไปล่ะ เอาแล่นแห้งโพด
รถนะรถเก๋งเหรอ
โอ้ย
รถเก๋ง
อืม พอดีแต่พอเอามากินเลย อืม
อ้าวอยากกันมาเนาะ
อัน
อยากการยอมยอมกินใกล้
เมื่อวานนี่ เมื่อวานตัดฟิล์มออกทางหน้าจ้ะ คือสิคือสิจังปางอยู่บัดนี้
ตอนนั้นไปกินเองให้กินกันไม่กิน
ที่รถเก๋งเหรอหรือว่า
รถเก๋งรถเก๋ง
กินฉันเห่ากินข้าวมือ
มันเจาะหน่อยๆเด้เลยเลยเฮ็ดยาวๆไปเลย
มันไม่เหลือปลา
อืม
แขกมันอีก
อืม
ไอ้
เห็ดสดแซ่บสดสดค่อยสด
หัวเทียนก็เปลี่ยนใหม่ละ ขัวมัน ดำไปเบิดเนาะ หิมฮีมฮีอยู่โว้ย
อยากกินได้
ก็เลยบอกให้สร้างไว้เบิ่ง
อยาก
ลูกป่าให้มัน
ก็เลยไปซื้ออยู่ร้านออะไร
โตมากินบ่
บอก
ทอดออกมาแบบ
เขาขายเป็นคูตัวละคูละห้าร้อย
กินก็ได้
ซื้อมาตัวหนึ่งก็
กินไปวันนี้นะ
ใช้อะไรให้เรา
เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบบ่ ทั้งขัวพร้อมกับสามร้อย
เขาไป
ที่ไปเลยบ่
ซื้อขัวพร้อม
ใครใครช่วง
ไม่ได้ย่ากินไปเลยนะ
ใคร ช่วงช่วงช่วง
ไปละ
ก็นำ
ไอ้อันนั้นมันเอา
ก็น้ำมันจะเหลือเรื่องเขาก็เทใส่เข้าไป
งานนั้น
เขาแบบงานก็เคยมันไม่ได้แล้ว
ในแล้ว
แต่หมูที่เคยมีลูกปี
พอพอมันมาแล้วเขาก็เท
กับยายไม่กี่
ลูกปีมาก
ไอ้งานผมไม่เคยขับไปเลย
ข้าง
อืม มาแต่หมูยายลูกปี
ซึบละ แล้วแล้วการใช้น้ำปลา
บัดตายไปเลย
มือกุกบ่ฮะ บอก ฮะผู้ใดเป็นเอื้อยเป็นน้องกันแน่นี่
สิเว้นเกิดก่อน
นานนาน
แม่จะบอกให้
อืมเกิดแต่เดือนมกราคือ
น้อง น้อง
อ๋อ
ผู้นี้เพิ่นเมษา
น้อง น้องบอก
เดียวกัน
คนละเรื่อง
แสดงว่าเมเกสิเป็นกุกเลยเนาะนี่เนาะ
งานอะไรวะ ทอดไข่เองแล้วกินเสร็จ
นั่นแน่โอ้เป็นกุกกับตัวนี้ป๊าดเฉพาะจึงบอกเอื้อยได้
มันก็ให้มาแล้วค่อยๆ โอ้ยกินเลย
ทอดเองเนี่ยไม่ใช่แม่เอ็ดมันก็ทำตัวเอาน้ำมันเจอบ่
เทมันเป็นว่ากีกระไพมันกิน นี่เห็ดติดแล้ว เขาเป็นแค่ต้องกินน้ำพวง
เนี่ย
มาเอาไว้นะครับป้า
น้ำเขาก็รู้
ผัดไทยปลาเพื่อ
ไปก็แล้วแล้วท้องถ้วยไป แล้วเอาออกมา
อืม กินแบบประหยัดกินแบบประหยัด
แล้วแต่
มันจะเพิ่มกับกินอันเดียวเนาะมันจะ
อ่า
ลงบ่มีเรือ
กินแค่เดียวนะ
อืมนอนเมียนน่ะบ่ยายเป็น
ยังพูดก็
ยังพุ่น
แม่
ยัง
โอ้
มีสอนปะ
บ่ถุงอันมา
ไม่โดน
อ๋อ
แต่ว่าถุงหน่วยใหญ่
อยากเลย
ถุงใหญ่อะบ่หลายไป
มีไม่ได้ตัก
สิมาหมดได้แล้ว
ยังเรียนถ้วยเขาก็ใส่
ฮะ
สิมาเมียนมาได้แล้วบ่จากนำเขา
มาเอง
ปาไว้กลาง
มา
ศาลานั่นแหละ
บ่
สาดป่วยเด้อว่ะ
เป็นถุงหน่อยอันใส่ได้สี่หน่วย
เขาเรียกเขาว่าว่าอาเฮาเขาว่าเขาก็กินให้แบบ เอาผ้าอ้อมมาเลย
เอ๊ะมันอยู่พี่ล่ะ
ฮะ
อยู่พี่เลย
อย่างเราบ่ทันเบิ่ง เอาเกี่ยวมาสิไว้ล่ะ
เด็กน้อยเขาคนมาเยาวชนเขาคนมาเบิดละพระเณร
บ่
เหลือตั้งแต่อันนั้นน่ะโต๊ะหาสิงไงของของกฐินแล้วเอาไว้หั่น เอาอันโต๊ะหมู่บูชาน้อยตั้งไว้หั่นอยู่ หามเข้ามานี่มันหนักเด้มัน ประตูนิดหน่อยนึง
เตาไว้ตั้งแต่เป็นอันนั้นบ่แม่นบ่ได้บ่ ไว้แทนอันหม้องตั้งโต๊ะหมู่
นั่นแหล้วก็อยู่หั่นแล้วเดี๋ยวนี้
อ่า
ก็เอาโต๊ะหมู่น้อยไปไว้หันเดียวนี่
อ่า
<coughs> มันก็พอดีเลยมันสั้นมันซ้ำกันเลย
อืม
กับกับโต๊ะอาสน์สงฆ์น่ะ
ใช้มีกับน้ำคุณเห็นดำปีนี้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ฮะ
มีเห็นดำกูมือนี้
เออ
ใช่ มันตัว ที่ช่วยเนาะ
ท้องเขาก็มีให้อยู่
อืมฟ้องตรงได้เอาเข้าไปดูไปตรงฟ้องตรงเขา
มันมันถอยท้องหลง
อืม
มันมีท้องเพราะว่ามันเชื่อเขาเขาชื่ออะไร
อืม
ใบแดงไปแล้วอืม
หืม ใช่น่ะ
โอ้บอก
ได้บ่
กูเริ่มมีเป็นโดยน่ะแต่น้ำ
เนี่ยเป็นรอย
อ้าว
อืม
มันจะยางอะไรวะหั่นนะ
ก็ที่นี้จะข่าวว่ามันหนวดมันรีบ
แต่กี้ไม่ต้องผัวเป็น
อืม